Horizon Forbidden West เกมประเภท Action Hunting อาร์ พี จี Open World ลงให้กับเครื่อง PlayStation โฟร์ PlayStation ไฟว์ พัฒนาโดย Guerrilla Game ถือว่าสร้างชื่อเสียงในวงการเกมเป็นอย่างมากครับกับภาคหนึ่ง Horizon Zero Dawn สุดยอดเกมแอคชั่นจากปี สองพันสิบเจ็ด นะ และนี่คือภาค สอง ครับ Horizon Forbidden West งานนี้ตั้งใจสร้างมาเพื่อลง PlayStation ไฟว์ เป็นพิเศษเลยครับ โดยเรื่องราวของจักรวาล Horizon จะพูดถึงโลกอนาคตปี สองพันหกสิบสอง โลกได้ก้าวไปถึงจุดที่สามารถสร้างหุ่นยนต์ เทคโนโลยีจำลองภาพสามมิติหรือโฮโลแกรม แต่วันหนึ่งก็ได้เกิดเหตุขัดข้องขึ้นครับ เมื่อ Peacekeeper หุ่นยนต์ที่มีความสามารถในการเปลี่ยนมวลชีวะให้กลายเป็นพลังงานได้ออกอาละวาด สถานการณ์เริ่มเลวร้ายขึ้นทุกทีครับ โลกกำลังจะถึงการล่มสลาย แต่ทว่าโปรเจกต์ Zero Dawn ของดรเอลิซาเบธโซเบกก็ได้ช่วยให้โลกรอดพ้นจากการถูกทำลายครับ แต่ถึงอย่างนั้นอารยธรรมของมนุษย์ก็สูญสิ้นไปเลยครับ เหลือเพียงเครื่องจักรที่เข้ามาครองโลกแทน เมื่อมนุษย์หยุดเผาผลาญทรัพยากรครับ ก็ทำให้โลกกลับสู่ความเป็นธรรมชาติอีกครั้ง ตามบรรยากาศของภาคแรกเลยครับ และมาในภาค สอง ก็มีการเปิดเผยข้อมูลออกมาครับ ซึ่งเรื่องราวจะเล่าต่อจากภาคแรกเลยครับ เป็นเวลาหลังจากนั้น หก เดือน เอลอยจะต้องเดินทางไปยังเขตแดนใหม่ที่ชื่อว่า Forbidden West หรือดินแดนต้องห้ามที่อยู่ทางตะวันตก เป็นดินแดนลึกลับครับที่ทอดยาวจากยูทาห์ในสหรัฐอเมริกาไปจนถึงมหาสมุทรแปซิฟิกทางตะวันตก การเดินทางครั้งนี้จุดประสงค์ก็เพื่อตามหา Red Blight Influx นั่นคือการเปลี่ยนแปลงของสภาพอากาศที่ทำให้ธรรมชาติมีความผิดปกติ ซึ่งจุดสังเกตของภัยพิบัติก็คือใบไม้สีแดงครับ สภาพอากาศที่แปรปรวนไม่สามารถควบคุมได้ จนก่อให้เกิดพายุซูเปอร์เซลล์ขนาดใหญ่ ที่จะพัดพาทุกสิ่งให้ย่อยยับ เอลอยจะต้องหาทางช่วยโลกใบนี้อีกครั้งครับ โดยการเดินทางไปที่ Forbidden West นั่นเอง และเมื่อเอลอยเดินทางมาถึง Forbidden West ครับ เธอก็ได้พบกับหุบเขาที่สวยงาม ทะเลทราย และเมืองที่ถูกทำลาย ที่นี่เต็มไปด้วยสถานที่สำคัญที่โดดเด่นในอดีต ที่เธอก็ไม่เคยเจอมาก่อนครับ และที่นี่ก็ได้พบกับชนเผ่าอื่นๆด้วย ซึ่งบางคนก็ดูจะเป็นมิตรครับ และบางคนก็ไม่เป็นมิตรเท่าไหร่ และพวกชนเผ่าที่เป็นศัตรูพวกนี้ครับ ก็ได้ค้นพบความรู้ที่สามารถเอาชนะเครื่องจักรได้นะ พวกเขาได้ใช้สัตว์จักรกลพวกนี้เป็นอาวุธสงครามครับ และตัวบิ๊กเบิ้มเลยก็คือเทรโมทัสที่มีลักษณะเหมือนช้างแมมมอส เจ้าตัวนี้เต็มไปด้วยอาวุธครับ แล้วก็เกราะที่หนา ซึ่งการเข้าควบคุมสัตว์จักรกลที่อันตรายนี้ก็น่าจะมีส่วนเกี่ยวข้องกับเหตุการณ์ที่ผิดปกติทางธรรมชาติด้วยครับ ทางด้าน gameplay ครับ สิ่งสำคัญที่พยายามจะเน้นมากสำหรับ Forbidden West ก็คืออิสระในการเล่นแบบ dynamic ครับ ยกตัวอย่างเรื่องแรก นอกจากจะผจญภัยบนบกแล้วครับ ภาคนี้เอลอยยังจะดำน้ำได้ด้วยนะ เราจะได้สำรวจลงไปในพื้นที่ใต้น้ำครับ โดยการใช้ไอเทมที่เรียกว่าหน้ากากดำน้ำ ซึ่งแน่นอนว่าดำน้ำลงไปทิวทัศน์ใหม่ๆ ก็จะได้เห็นครับ รวมไปถึงสัตว์จักรกลที่อยู่ใต้น้ำเราจะได้สู้กับมันด้วยครับ
Oh, don't mind me.
สิ่งใหม่ที่สองก็คือระบบการต่อสู้ครับ ที่จะมีลูกเล่นเพิ่มมากขึ้นกว่าเดิมนะ ถ้าใครที่เคยเล่นภาคหนึ่งก็รู้สึกแล้วว่าการต่อสู้นี่มันดุเดือดเร้าใจมาก แต่ภาคสองจะเหนือกว่านั้นอีกครับ เราสามารถทำการลอบเร้น ลอบสังหารศัตรู ต่อท่าคอมโบด้วยอาวุธหลาย ๆ อย่าง เรียกว่ามีอิสระในการจัดการกับเป้าหมายครับ มีหลายวิธีนะที่สามารถจัดการศัตรูสุดโหดได้
Yeah, I do. All right.
จุดที่สามที่น่าสนใจคือระบบสัตว์ขี่ครับ ที่ภาคนี้จะมีประโยชน์มากขึ้น เอลอยยังสามารถแฮกระบบสัตว์เอามาขี่ได้เหมือนเดิมครับ ที่เพิ่มขึ้นมาก็สามารถใช้สัตว์พวกนี้มาช่วยต่อสู้ได้ครับ ซึ่งสัตว์แต่ละประเภทก็จะมีคุณสมบัติที่แตกต่างกันไป บางตัวเอามาใช้แท้งรับ damage แทนเราได้ ให้ความรู้สึกเหมือนไม่ต้องลุยเดี่ยวคนเดียวแล้วนะครับ มีพวกสัตว์เป็นพวก ที่ข่าวออกมาตอนแรกก็คิดว่าภาคสองนี้จะลงให้กับเครื่อง PlayStation ไฟว์ เท่านั้นนะครับ แต่ไปไปมาๆข่าวออกมาใหม่แล้วครับ ว่าลงให้กับ PlayStation โฟร์ ด้วยนะ หลายๆคนก็หาซื้อเครื่อง พี เอส ห้า ยากครับ งานนี้สบายแล้วเราเล่นบน พี เอส สี่ เครื่องเดิมนี่แหละ สรุปแล้วน่าเล่นไหม เอาเป็นว่าคนที่เคยเล่นภาคหนึ่งก็น่าจะรู้ดีครับ ถึงคุณภาพของเกมนี้นะ มันคือระดับตำนานไปแล้ว และภาคสองนี่จะยิ่งทวีความมันขึ้นไปอีกครับ เพราะฉะนั้นไม่ควรพลาดด้วยประการทั้งปวงครับ ตัวเกมมีกำหนดวางจำหน่ายวันที่ สิบแปด กุมภาพันธ์ สองพันยี่สิบสอง งานนี้สนุกแน่นอนครับ รอเล่นเลย โอเคสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนครับ เล่นเกมให้สนุก สวัสดีครับ